นกหัวควานนะคะ นกหัวควาน โอ้ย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 น่ารักมากๆเลย หนูทำอะไรกันนะ อันนี้ตัวผู้นะคะ นี่ตัวผู้ อันนี้ตัวเมียนะคะ นี่ตัวเมีย นกหัวควาน นกหัวควาน น่ารักมากๆ หรือว่าลูกนกนะคะเนี่ย พากันสงสัยอยู่นะคะ เมื่อวานนี้ หัดบินหรือเปล่า Vi undrar dina unga. อุ้ยอุ้ยอุ้ยป้อนอาหารด้วย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ แป๊บหนึ่งนะ สงสัยจะเป็นแม่นะคะ แม่เอาอาหาร น่าจะเป็นลูกนกหัวควานนะคะ หัดบินนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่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 แม่เอาอาหารมาป้อน โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ ธรรมชาติเนาะ อืม หัดเกาะ หัดเกาะหัดบินนะคะ นี่นะคะ ตัวแม่เนาะ เพราะว่า ลูกก็จะ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้โห สุดยอดมากๆนะคะ เป็นภาพที่แบบหาดูได้ยากนะคะ อืม ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว หัดบิน หัดบิน มาม่า มาม่า มาม่าทำอะไร นั่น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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนก โอ้โห น่ารักนะคะ ฝากกดแชร์ กดเลิก กดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยค่ะ อีก สี่นาทีสรัญญาก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ อาหารที่เขากินก็จะเป็นเมล็ดทานตะวันนะคะ อืม ป้อนอาหารนะคะ สงใส่ จะเป็น ลูกนกทำไมตัวเล็กจัง เอ้ย ตัวใหญ่จังนะคะ ตัวเท่าแม่เลย อืม อ่ะ อ่ะ ป้อนกันครับ ป้อนกันเข้า ป้อนกันเข้า ป้อนกัน อืม น่ารักนะคะ ภาพประทับใจ โอ้โห นาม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 ีมามี ที่รู้ว่าทำไมเป็นตัวแม่นะคะ เพราะว่าหัว หัวเขาสีดำนะคะ เขาจะเป็นตัวเมียนะ ตัวลูกนี่น่าเป็นตัวผู้นะคะ มีจุดสีแดงๆที่หัว เนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไป ไปไหนแล้ว รอหมาม่าด้วย อิ่มแล้ว ไปแล้วนะคะ ทั้งคู่